ให้เขาฟังลืมๆไปแต่พอแบบมีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะนึกภาพเหตุการณ์นั้นออกเลยโอ้ นี่โชคดีมากนะที่ไม่เกิด side flash ไปคนข้างๆด้วย นะอย่างเงี้ยเพราะว่า
คืออย่าง เห็นฝนตกปรอยๆ ก็จะหาที่กำบังละ เตะฟุตบอลธรรมดาจะถึงไหนถึงกันฝนตกนี่ก็
ก็เล่น
ก็เล่น
เล่นเมื่อก่อนเล่นนะแต่เป็นรุ่นหลังนี่เตะบอลเก่งด้วยนะ
ตอนนี้ ใช่ครับเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยตอนนี้ไม่เอาแล้วครับตอนนี้ถ้าฝนตกนี่ขอเปลี่ยนตัวเลยผมว่า
เยี่ยม
<laughs> คือต้องยอมรับเลยว่ามันมันเราค่อนข้างจะกลัวกับกับ กับฟ้า
ตัวนี้น่าทึ่งมากนะครับ เป็นไอรอนแมนรับประจุ
ตอนนี้ผมชาร์จมือถือได้ครับ
งั้นฝากหน่อยค่ะ
การทั่วไปคืออย่างนี้ฮะอยู่ในที่โล่งเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อให้เมฆไม่อยู่บนหัวจำได้ไหมเมฆอยู่ห่างไปห้ากิโลเมตรก็โดนฟ้าผ่าแบบบวกได้
ใช่อันนี้อันนี้เป็นสิ่งอันนี้เป็นสิ่งใหม่ที่
นะเป็นเป็นความรู้ใหม่เลยนะฮะ
ความรู้ใหม่
ครับครับซึ่งซึ่งก็จะอธิบายเรื่องนักกอล์ฟถ้ามีเพื่อนเล่นกอล์ฟหรือว่าชอบเที่ยวทะเลเที่ยวป่านะแล้วก็อยู่ที่โล่งเนี่ยนะครับ
ที่เคยเกิดขึ้นต่างๆก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น สามารถที่จะระมัดระวังตัวในอนาคตได้มากขึ้นแล้วก็ ได้ได้พอเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆที่ที่เป็นที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเราพอสมควร
แล้วอะไรที่พี่ตูนจะทำหรือไม่ทำเพื่อป้องกันไม่ให้โดนฟ้าผ่า
จริงๆแล้วเราควรหลีกเลี่ยงตั้งแต่ตอนที่ มันเกิด ฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่เราเราควรจะหลีกเลี่ยงตั้งแต่ตอนนั้นคือคือแล้วก็ ให้ พยายามให้มันเปอร์เซ็นต์ในการเกิดกับตัวเราน้อยที่สุด ก็ อาจจะไม่พยายามออกไปที่โล่งแจ้งหรือว่าตอนฝนตกอะไรเราก็พยายามที่จะตัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นให้มากที่สุด หลังจากที่เราได้ได้ทราบข้อเท็จจริงเหล่านี้ ได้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 ทำความเข้าใจแล้วกันทำความหนึ่งเลยคือทำความเข้าใจกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ที่เราเป็นคำถามกับเรามาตั้งแต่วันที่มันเกิดเหตุกับเราก็ก็ได้ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นโอเคถึงมันอาจจะมีเรื่องที่ยังอธิบายไม่ได้บางส่วนว่าทำไมเราเราไม่เป็นอะไรหรือว่าไม่ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากจากจากเหตุการณ์
ใหญ่รากแก้วแล้วก็รากย่อยๆลงมาอันนี้ถือว่าเป็นรากฝอยมากเลยเพราะฉะนั้นปริมาณกระแสไฟฟ้าจะน้อยมากๆนะครับนะเมื่อเมื่อเทียบกับกระแสไฟฟ้าใหญ่เอ่อเส้นใหญ่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังตัดกรณีที่ว่ามันเกิดจากเรียกว่าสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำไม่ได้ด้วยเพราะว่าหากว่าฟ้าผ่าใกล้ๆเนี่ยสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คงเป็นส่วนเสริมเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำทั้งหมดเนี่ยคนอื่นที่ถือร่มก็จะโดนไปด้วยพร้อมกันนะดังนั้นเนี่ยน้ำหนักจึงไปอยู่ที่ว่าคงจะลงมาที่เรียกว่าสายฟ้ามาจากฟ้าผ่าจะเป็นกิ่งเล็กนะครับลงมาที่ร่มโดยตรงนะครับก็อยู่ว่าเราใช้ทำใช้ชีวิตยังไงหากว่าเราอยู่ในที่โล่งนะครับแล้วก็มีเมฆฝนฟ้าคะนองอยู่บนหัวเราหรืออยู่ไม่ไกลเกินไปนักนะครับไม่กี่กิโลเมตรเนี่ยนะครับโอกาสที่จะโดนคล้ายๆแบบนี้ก็มีครับเพราะว่าเคยเคยได้ยินมากรณีหนึ่งนะครับมีคนเล่าให้ฟังเลยว่าเอ่อมีคนที่ไปที่สวนรถไฟในกลางกรุงเทพนะครับนะฮะเป็นเอ่อเป็นนักปั่นจักรยานนะแล้วไปพักอยู่เขาถือร่ม